สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้า ตามต่อรุ่นต่อกับแนวทางหุ้นดาวโจนส์จะดาวโจนส์รอบปกติแนวทางค่ำคืนของที่สิบหกเนาะสำหรับดาวโจนส์คืนนี้เนาะจ้า ดาวโจนส์วันที่สิบหกเดือนแปดสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจะมื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าและก็ตามเคยจะถือว่าเป็นมื้อวันสุดท้ายของสัปดาห์เนาะสำหรับแนวทางดาวโจนส์ของเฮาเนาะ สำหรับผลดาวโจนส์คนที่สิบห้าจ้า วันที่สิบห้าสำหรับแนวทางดาวโจนส์เลขเด่นให้เด่นสามกับสองโอ้โหสองยังอยู่จ้าว่าสิบ่เอาสองลงแล้วถ้าเกิดว่าเอาสามกับสี่นี่ เรียบร้อยเลยสรุปเรียบ ตามสูตรเนาะลงให้ตามสูตรจ้า สำหรับเลขเด่นให้เด่นสามกับสองวิ่งลูดจะสำหรับผลเข้ามาบนออกหนึ่งสองหกล่างศูนย์หนึ่งจ้าสำหรับล่างศูนย์หนึ่งของเรามีสามศูนย์เนาะ เข้ามาศูนย์หนึ่ง สำหรับบนนี่มาหนึ่งสองหกสำหรับสองหกแนวทางของเราถือว่ามาได้แบบตรงๆกันเลยทีเดียวเนาะแต่ว่าเน้นพี่โตเน้นสองสี่กับสองหามาสองหกถือว่ามาให้แบบตรงๆแบบบ่ต้องกลับเลยเนาะ เด่นสองรุ่นสองของเรามาจะสองยังอยู่โอ้โหสองเดินดีจะสำหรับดาวโจนส์ช่วงนี้เนาะ วันที่สิบสาม ก็หาสองสำหรับหาสองนี่ก็คือสองมือติดเนาะ วันที่สิบสองวันที่สิบสาม หาสองหาสองวันที่สิบสี่ สองเจ็ดมือนี่สองหกโอ้โหอ่ะ สำหรับแนวทางของเราถือว่าปังกันไปเนาะ ถ้าคือเราเปลี่ยนเอาสองมาใส่สี่นี่เรียบร้อยเลย ยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามละกันจ้ะสำหรับแนวทางดาวโจนส์ของเฮาจ้าสำหรับมื้อนี้รุ่นต่อจ้า วันที่สิบหกนี้มีแนวทางรัฐบาลไทยให้ด้วยเนาะสำหรับรัฐบาลไทยแอดจอยลงให้สองสูตรแต่สูตรเดิมสูตรลักลงให้ตั้งแต่วันที่สิบห้าเนาะถ้ามักถ้าชอบถ้าสนใจก็สามารถรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะจ้ะแต่ละแนวทางก็มีวันที่บ่งบอกเรียบร้อยจะเปรียบเทียบวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยลงให้สองสูตรจ้า ขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะว่ามีตัวมักตัวชอบหรือบ่เนาะมีตัวมักตัวชอบตามได้เนาะจะบ่มีตัวมักตัวชอบมันก็คือสามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้ะสำหรับ สายด่วนหกคู่เด่นรัฐบาลไทยเจอกันวันที่สิบหกตอนเช้าจ้า ลงให้สองสูตรโชคดีอยู่เนาะวัน แนวทางรัฐบาลไทยออกผลวันที่ วันที่สิบหกออกวันวันเสาร์เนาะถ้าสู้กันกับแนวทางหวยลาวแนวทางฮานอยนี่มือเดียวกันนี่โอ้โห ยากเนาะถ้าชนกันหลายก็ได้ สำหรับเลขเด่นมื้อนี้ให้เด่น ศูนย์กับเก้าจะวิ่งลูดสายวิ่งสายลูดถ้ามักถ้าชอบวิ่งลูดได้จะมักตัวใดชอบตัวใดวิ่งลูดได้จ้าศูนย์กับเก้า สำหรับศูนย์นี่วันที่ สิบสี่ก็มาศูนย์หนึ่งวันที่สิบห้ามาศูนย์หนึ่งล่างเนาะเมื่อนี้ยังมีศูนย์อยู่ จากศูนย์สีมาหรือบ่อันนี้ก็รอลุ้นเนาะ จับคู่จ้า
แต่อาจจะรถไฟฟ้าขึ้นอาจจะแบบว่าดีขึ้นมาอีกนิดนึง
ศูนย์สอง ศูนย์สามศูนย์สี่ โอ้ศูนย์ห้าจ้ะคู่สุดท้ายศูนย์หก สำหรับศูนย์นี่อยากให้ระวังศูนย์ เจ็ดศูนย์แปดเด้อจ้ะศูนย์เจ็ดศูนย์แปดมีอยู่ตัวประกบคู่แต่บ่ได้จับให้ สำหรับเด่นเก้า ศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสามกับเก้าสี่
เออเดี๋ยวว่าเดินบนสถานี
สำหรับตัวเน้นมื้อนี้เก้าขอเน้นไป เก้าหนึ่งเก้าสอง สำหรับเด่นศูนย์ดูศูนย์เน้นศูนย์สามกับศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด มักอยู่แต่บ่ได้จับให้ สำหรับ เลขเด่นศูนย์ศูนย์เก้าเก้าจะเบิ้ลเลขเด่นเน้นไปเก้าเก้า โอเคเรียบร้อยจ้ะนี่คือแนวทางหุ้นดาวโจนส์ของที่สิบหกจ้ะสำหรับแนวทางมือนี่ตามนี่เลยจ้ะมือนี่คอยมาปังปังเด้งเด้งเต็มเต็ม บนล่างละกันเนาะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้ะแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณมีเข่าและก็มีหลุดเนาะก่อนสินำไปเป็นแนวทางกับเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะว่ามีตัวหมักตัวชอบตัวชนกันหรือบ่เนาะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยละค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า